บอกวิธีการเข้าใช้ ZOOM นะคะ ใครเข้า ZOOM เป็นครั้งแรก ที่ใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดก็เข้าไปใน Play Store อันนี้นะคะ เพื่อจะดาวน์โหลด อันนี้เป็นของ Android นะคะ Samsung ถ้าเป็นของ iOS เป็น iPhone ก็เข้าไปใน App Store นะคะ เราเข้าไปใน Play Store เลยค่ะ เมื่อพี่นีมีแล้วใช่ไหมเราก็เปิดเลย ถ้าเรามีแล้ว เปิดมาปุ๊บจะเจอหน้านี้นะคะ หน้านี้เราก็กดคำว่า Join a Meeting ด้านล่างสีฟ้าทันทีค่ะ เข้าไปแล้วปุ๊บเจอหน้านี้ตรงที่มีขีดนี้ไฟกระพริบนี้นะคะ เขาถามเลข ไอ ดี นะคะ Meeting ไอ ดี ก็คือเลขที่ครูพี่เลี้ยงจะให้เรามานะคะ เขาจะส่งมาให้เราเพื่อเชิญเราเข้าห้อง เราก็ใส่ไปในนี้เลยค่ะ เลข ไอ ดี จะมีทั้งหมด สิบเอ็ด ตัวนะคะ แล้วปุ๊บ ตรงนี้นะคะ เราจะใส่ชื่อเราและชื่อ และชื่อครูนะคะ ครูที่แนะนำเรามานะคะ ใส่ผู้แนะนำก็คือโค้ชครูที่แนะนำเรามา ใส่ชื่อเราก่อน แล้วก็ใส่ชื่อครูพี่เลี้ยงนะคะ เสร็จแล้วเราใส่แค่สองอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเรากดคำว่าจอยสีฟ้านี้เลยค่ะ ขึ้นหน้านี้มาเราก็ชื่อครูโค้ชนี่เราก็เขียนแล้วใช่ไหมมันก็อยู่ถ้ามันไม่มีเราก็ต้องเขียนนะคะ เนี่ยชื่อเราอะชื่อครูโค้ชและก็ด้านล่างก็เป็นอีเมลนะคะ อีเมลของเราเราก็ใส่อีเมลเข้าไปนะคะ นะคะ เราเสร็จแล้วเราก็กดคำว่า continue นะคะ กดคำนี้เลยค่ะ continue สีฟ้านี้นะคะ มีอยู่อันเดียวนี้ กดเข้าไปเลยค่ะ เสร็จแล้วอันนี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยให้เราเข้าไปในห้องนะคะ ถ้าห้องพร้อมแล้วเราก็จะเข้าไปทันทีเลยนะคะ ถ้าสงสัยอะไรก็ติดตรงไหนแคปหน้าจอส่งให้ครูพี่เลี้ยงของเราดูเลยนะคะ เขาจะได้รีบมาช่วยเรานะคะ